คลิปนี้พาน้องรุ่งมาสร้างแรงบันดาลใจสำหรับคน
ที่ทำบนโลกออน
ที่ มองหาออนไลน์มองหาอาชีพอีกอาชีพหนึ่งค่ะ
ฉันจุยไว้
น้องรุ่งเป็นเด็กที่นั่งวีลแชร์มา
สองแสงสว่างนำ
ยี่สิบ กว่าปีเลยนะคะ อายุตอนนี้ประมาณ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก แล้วนะคะ น้องขยับตัวไม่ได้เมื่อก่อนพูดแบบนี้ไม่ได้เลยนะคะ กล้ามเนื้ออ่อนแรงแล้วก็นิ้วไม่สามารถที่จะขยับได้ช่วยเหลือตัวเองได้มากขนาดนี้ ให้มองไปที่ข้างหลังของน้องรุ่งนะคะ อันนี้คือลังผลิตภัณฑ์แบรนด์แม่มด น้องรุ่งได้เข้ามาเรียนออนไลน์และก็คุณพ่อคุณแม่ค่ะ อยากให้น้องนะคะ เปลี่ยนจากการนั่งดูเพลงในโทรศัพท์มือถือค่ะ ให้น้องอ่ะได้รับแรงบันดาลใจและนะคะทำให้น้องได้ใช้สมอง วันนี้น้องพูดได้เยอะขึ้นและนิ้วมือของน้องขยับได้มากขึ้นช่วยเหลือตัวเองได้มากขึ้นค่ะ นี่เป็นเพลงที่น้องร้องจบได้เลยนะคะ จากคนที่พูดไม่ได้เลยค่ะ เพราะกล้ามเนื้ออ่อนแรงไปทั้งตัวนะคะ ต้องขอบคุณผลิตภัณฑ์ที่อยู่ข้างหลังน้องและที่น้องถืออยู่ค่ะ น้องดื่มค่ะ อันนี้เป็นอาหารเสริมในรูปแบบของกาแฟและโกโก้ค่ะ เข้าไปช่วยในเรื่องของการสร้างซ่อมเซลล์ ส่วนที่สึกหรอค่ะ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะคะ เพราะว่าสองสิ่งนี้ค่ะ เป็นอาหารเสริมค่ะ ที่มาในรูปแบบของเครื่องดื่ม
ใช่เลย
สำหรับคนที่ดื่มนะคะ อะไรได้ง่ายๆ ไม่ต้องกินยา
โก้
ไม่ต้องกินสมุนไพร
เมื่อเช้าน้องลุงขาย
เรายังมีหลายสิ่งนะคะ
กาแฟเนาะ
ที่เป็นภูมิคุ้มกันและก็ช่วยในเรื่องของการพัฒนาการนะคะ
อ่า
สี่ราชาสมุนไพรจีน
กาแฟได้
และก็อาหารเสริมที่อุดมไปด้วยวิตามินต่างๆอยู่ในนี้ค่ะ
ด้วย
ย่นย่อนะคะ การที่ต้องไปนั่งทานผักผลไม้ แล้วก็กินแยกเป็นเม็ดๆค่ะ
ลูกค้าประจำน้องลุง
น้องได้ผลลัพธ์จากตรงนี้มากๆค่ะ ทุกวันนี้ครอบครัวน้องอบอุ่นมาก
เห็นน้องลุงกินดี
นะคะน้องมียอดนะคะ
เขา
น้องมียอดต่อเดือนเยอะมาก แถมยังอยู่ทุกแพลตฟอร์มนะคะของออนไลน์
น้องลุงจะได้ลูกค้า
มีแฟนคลับและก็
คน
สามารถสร้างรายได้ตอนนี้นะคะ รายได้ของน้องเนี่ยสามารถที่จะตอบแทนบุญคุณพ่อแม่
ผลลัพธ์ชัดเจนค่ะ
ตอบแทนบุญคุณปู่ย่าตายายได้แล้วนะคะ จากยี่สิบ
น้องลุงได้ผลลัพธ์ชัดเจน
กว่าปีนะคะที่นั่งอยู่บนวีลแชร์และน้องไม่มีอาชีพ
น้องลุง กินแม่มดมา เกือบสามปี
แถมพ่อแม่ยังต้องดูแลอย่างดีเลย ตอนนี้น้องกลายเป็นคนที่เป็นเสาหลักของครอบครัวได้ค่ะ
ทุกวันนะคะดื่มกินทุกวัน แล้วน้องลุงก็ผลลัพธ์มาเรื่อยๆ
ดีใจกับแม่ชูนะคะที่อยู่จังหวัดขอนแก่นมากๆเลยค่ะวันนี้
ทุกวันนี้น้องลุงไม่ป่วยไม่อะไรเลย
นอกจาก เห็นลูกสาวได้ชีวิตใหม่แล้ว คุณพ่อคุณแม่
ความแข็งดี
ก็ยังมี อาชีพให้กับน้องในโลกออนไลน์ไว้ด้วยนะคะ
เก่ง
เป็นกำลังใจให้ทุกคนสำหรับคนที่มองหาอาชีพในออนไลน์ค่ะ
ดื่มมากิน มาทำ
ดูน้องรุ่งเป็นต้นแบบนะคะ
เป็นธุรกิจ
ถ้าน้องรุ่งทำได้ คุณก็ทำได้ค่ะ
นะคะ
น้องรุ่งได้รับการดูแลจากโค้ชและครู
เห็นไหมคะเมื่อเมื่อก่อนน้องลุงจะ
ของแม่มดออนไลน์ค่ะ ถ้าคุณเห็นใน TikTok เนี่ย
ไม่เก่ง
เราจะติด
พูดไม่
ดาวที่ใบหน้าค่ะ
ไม่ชัด
แล้วก็ออกมาไลฟ์สด
นะคะ
และก็สอนในเรื่องการตลาดออนไลน์ เราเล่นหลายแพลตฟอร์มมาและประสบความสำเร็จสูงค่ะ
เดี๋ยวนี้พูด
ตอนนี้เรามาช่วยพี่น้องชาว TikTok แล้วนะคะ
ชัดเจนเห็นไหม
อย่าสิ้นหวังนะคะ
เขายอมรับว่า
ใครที่อยากจะให้ครูช่วยสอนเรื่องอะไร
ชัดเจนเลย
ยังไงก็ทักมาได้นะคะครูยินดีช่วยค่ะเป็นกำลังใจให้ค่ะ
แล้วก็พูดรู้เรื่องด้วย เก่ง
คนไทยไม่ทิ้งกันค่ะ
มาก จนแม่ชูยอมรับ